สวัสดีค่ะ พบกับพี่มิชรีวิวกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันไหมเอ่ย ใกล้จะหมดปี 2023 แล้วนะคะ K-ETA ก็ยังไม่หมดไปนะคะสำหรับปีหน้า 2024 จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างในการทำ K-ETA แล้วก็การไปท่องเที่ยวเกาหลีมาฟังพี่มิชกัน ก่อนอื่นนะคะ พี่มิชขออัปเดตหน่อยนะคะว่าตอนนี้ K-ETA อ่ะของเกาหลีมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างหลังจากที่พี่มิชทำคลิปไปในคลิปที่แล้วนะคะ 1. ขยายเวลาหมดอายุของ K-ETA เป็น 3 ปี แต่ถ้าพาสปอร์ตของคุณนะคะ หมดอายุก่อนวันหมดอายุของ K-ETA ก็ต้องทำใหม่นะคะ เพราะว่า K-ETA อ้างอิงจากเลขพาสปอร์ต 2. ถ้าอายุน้อยกว่าหรือเท่ากับ 17 หรือมากกว่า 65 ปี ไม่ต้องทำ K-ETA อีกต่อไป 3 นะคะ ขนาดของรูปถ่ายแล้วก็รูปพาสปอร์ตเนี่ย ขยายได้ถึง 20 เมกะไบต์เลยนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะได้แค่ไม่กี่กิโลไบต์นะคะ ซึ่งเล็กมาก ตอนนี้ขยายให้ถึง 20 เมกะไบต์แล้วก็คือจุกๆไปเลย 4 นะคะ ในด้านของการกรอกอาชีพนะคะ ก็จะมีช่อง Other แล้วก็ช่องอาชีพอื่นๆ ให้เลือกอีกเพิ่มเติมนะคะ แต่พี่มิชก็ยังแนะนำค่ะว่าให้กรอกอาชีพที่เป็นชื่อสามัญนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพเป็น Marketing นะคะ บัญชี Finance หรือว่าจะเป็นแบบธุรการอะไรเงี้ย มันก็คือ Office Worker ในบริษัทจำกัดเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็กรอก Office Worker ได้เช่นกันค่ะ แล้วถ้าเป็นอาชีพเฉพาะทางเนี่ยค่อยไปแจ้งในหนังสือรับรองการทำงานนะคะ โดยหนังสือรับรองการทำงานเนี่ยจะต้องระบุสภาพของพนักงานนะคะว่าเป็น Office Worker ในตำแหน่งเท่านั้นเท่านี้ อันเนี้ยจะเป็นเรื่องของตำแหน่งไม่ใช่อาชีพ เราสามารถแจ้งในใบรับรองการทำงานได้ค่ะ ไม่แนะนำให้กรอกชื่ออาชีพวิริศมาหลาหรือว่าแบบเฉพาะทางเกินไปนะคะ เพราะไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่จะใช้ AI หรือว่าใช้ตัวบุคคลในการพิจารณา เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพที่บางทีมันเป็นเฉพาะทางมากเกินไปเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ค่ะ 5 นะคะ สามารถค้นหาที่อยู่ของโรงแรมนะคะ ได้ทั้งภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าเราได้ที่อยู่โรงแรมมาเป็นชื่อถนนแล้วก็บ้านเลขที่แล้วเนี่ยสามารถกรอกในช่อง ENG หรือว่าภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ แต่ถ้าโรงแรมมีภาษาเกาหลีก็คือกรอกในช่อง KOR หรือว่าภาษาเกาหลีก็ได้เช่นกัน ส่วนบรรทัดล่างสุดท้ายเนี่ยคือชื่อของโรงแรมนะคะ ให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะเราคงไม่มีคีย์บอร์ดภาษาเกาหลีใช่ไหม และในส่วนของรูปถ่ายนะคะ เมื่อเราอัปโหลดรูปถ่ายหน้าตรงเราไปแล้วเนี่ยบนพื้นขาวแล้วเนี่ยจะต้องทำการกด Save Temporary ก่อนนะคะ ด้านซ้ายนะคะ ถึงจะกด Next ต่อไปได้ค่ะ ถ้าเราไม่ Save Temporary มันจะทำให้เราอะไปต่อในขั้นตอนต่อไปไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นหนึ่งในเมนูที่เพิ่มเข้ามานะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นขั้นตอนที่เพิ่มเข้ามาเพื่อความปลอดภัยค่ะ และมีคำถามจากทางบ้านมานะคะว่ารูปเนี่ยต้องเหมือนในพาสปอร์ตไหม พี่มิชก็ขอบอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้ถ่ายรูปให้เหมือนหรือใกล้เคียงกับรูปในพาสปอร์ตนะคะ เพราะพี่มิชไม่แน่ใจว่าการพิจารณา K-ETA อะค่ะ จะพิจารณาจาก AI นะคะ เป็นคอมพิวเตอร์หรือเป็นคนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเปอร์เซ็นต์ของรูปถ่ายในพาสปอร์ตแล้วก็รูปถ่ายหน้าตรงของเราเนี่ยมันเหมือนกันคล้ายกันเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะผ่านได้ง่ายกว่าง่ายขึ้นนะคะ แล้วมันก็เป็นผลดีกับเราด้วยว่าหน้าเราอะตรงปกนะคะ เวลาไปที่ตม.เกาหลีจะได้ไม่แบบนี่คนเดียวกันหรือเปล่าคะไปทำอะไรเพิ่มมา ถ้าใครทำพาสปอร์ตใหม่นะคะ แต่ไม่อยากถ่ายรูปใหม่ อันนี้พี่มิชก็ไม่แน่ใจนะว่าจะใช้ได้ไหม แต่พี่มิชแนะนำว่าให้ถ่ายรูปใหม่ดีกว่าให้มันอัปเดตนะคะ เช่น บางคนผมยาวแล้วนะคะพาสปอร์ตผมยาวแล้ว แต่ตัวจริงผมไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ถ่ายใหม่ให้มันอัปเดตดีกว่านะคะ พี่มิชก็ถ่ายใหม่ถึงแม้ว่าหน้ามันจะเหมือนเดิมก็ตามนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าทำให้หน้าเหมือนพาสปอร์ตมากที่สุดนะคะ เพราะว่าพี่มิชเนี่ยเพิ่งไปทำพาสปอร์ตใหม่มานะคะ ก็เลยต้องทำ K-ETA ใหม่อีกรอบนึงค่ะ เพราะอย่างที่พี่มิชบอกนะคะว่าการขอ K-ETA เนี่ยจะอ้างอิงจากเลขพาสปอร์ตใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเลขพาสปอร์ตพี่มิชเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย ก็เลยต้องทำใหม่นะคะ รอบที่ผ่านมาก็คือใจหายใจคว่ำมากนะคะ รอตั้ง 3 วันนะคะหรือ 72 ชั่วโมง อย่างที่เขาบอกไปเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ เขาให้ขอได้ 3 ครั้งนะคะ เผื่อเวลาไว้นิดนึงนะคะ เผื่อเรามีปุบปับทริปนะคะ แล้วเราทำพาสปอร์ตมาใหม่ก็ทำ K-ETA รอไว้เลย เพราะว่ามันใช้ได้ถึง 3 ปีเนาะ ก็จะได้ไม่ต้องกังวลใจว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านใกล้จะบินแล้วอะไรเงี้ยยังซื้อตั๋วไม่ได้นะ ก็ทำไว้เลยนะคะทุกคน และคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แต่อยากจะมาเตือนกันจริงๆนะคะ หลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของเว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ของ K-ETA นะคะ สะกด k-eta.go.kr นะคะ ถ้านอกเหนือจากนี้นะคะ หรือว่าคุณ search ใน Google แล้วขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าคุณค้นหาคำว่า K-ETA แล้วก็อาจจะไม่ใช่ของแท้นะคะ ทาง K-ETA ก็ประกาศเตือนแล้วนะคะว่า K-ETA เนี่ยไม่มีเอเจนซี่ที่รับทำนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในการส่งข้อมูลที่เป็น confidential ข้อมูลส่วนตัว เช่นพาสปอร์ตหรือว่ารูปถ่ายต่างๆเนี่ยรวมทั้งการจ่ายเงินด้วย เขาก็ไม่รับรองว่าเว็บที่เราหาเจออย่างเงี้ยมันจะเอาข้อมูลของเราไปทำอะไรหรือเปล่านะคะ ซึ่งมีคนรู้จักของพี่มิชเนี่ยตกหลุมไปในเว็บเหล่านี้แล้วนะคะ หลายคนทีเดียวเอาจริงๆ สีเท้ายังรู้พลาดนะคะ นักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะคะ อันนี้ก็เตือนกันไว้ก่อนเลยว่าเว็บที่แท้จริงเนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ไม่มีเอเจนซี่ ถึงแม้ใครเคยกรอกไปแล้วในเว็บที่ไม่ใช่ทางการนะคะ แล้วสามารถบินได้จริงเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยถึงแม้จะกรอกในข้อมูลของเว็บเอเจนซี่นี้แล้วเนี่ยก็ยังไม่ผ่านนะคะ แล้วข้อมูลดังนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่างๆได้ ก็แนะนำว่าทำกับเว็บที่เป็นทางการดีที่สุดค่ะแล้วทาง k-eta เนี่ยก็แนะนำมาอีกว่าจะไม่รับรองในเรื่องของการ fraud ในเรื่องของเลขที่บัตรเครดิตตอนที่จ่ายนะคะ และที่สำคัญค่ะ เว็บเหล่านี้ค่ะ ราคาแพงมากๆนะคะ ค่าการลงทะเบียนขอ k-eta ที่พี่มิชเคยบอกไปก็คือประมาณ 1,300 วอนนะคะ ก็คือจริงๆมันคือราคา 10,000 วอน แต่ว่ามีค่าธรรมเนียมก็เลยกลายเป็น 1,306 วอนประมาณนี้นะคะ มันก็ประมาณ 280 บาทอะแต่เว็บพวกนี้ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเก็บเงินที่ประมาณ 3,200 ถึง 3,600 บาทเลย ซึ่งแพงมากๆ แล้วก็ไม่ได้การันตีผลนะคะ แถมยังข้อมูลเราเนี่ยอาจจะไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ได้ขู่นะ แต่ว่าอยากจะให้ระมัดระวังกันในการกรอก k-eta นะคะ ว่าให้กรอกในเว็บที่เป็นของทางการดีที่สุดค่ะ และคำถามเมื่อกี้นะคะ ที่บอกไปว่าค่าขอ k-eta อยู่แค่ 10,000 วอนหรือ 280 บาทเท่านั้นเนี่ย เป็นหนึ่งในคำถามที่ตม.อาจจะถามคุณก็ได้นะคะ พี่มิชไปอ่านใน Twitter มานะคะ หรือว่า X นะคะ ก็มีคนมาแชร์ประสบการณ์ค่ะตม.เกาหลีจะถามว่าคุณกรอก k-eta ด้วยตัวเองหรือเปล่านะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าใครกรอก k-eta ด้วยตัวเองและจ่ายเงินด้วยตัวเองเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าค่าธรรมเนียมของ k-eta อยู่แค่ประมาณ 280 บาทถึง 300 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่า 10,000 วอน เป็นที่มาว่าทำไมทุกคนจะต้องทำ k-eta ด้วยตัวเองนะคะ แต่ถ้าใครไม่มี 2 สิ่งนี้ไม่เป็นไรนะคะ 1. อีเมลนะคะ 2. บัตรเครดิตหรือเดบิตที่ใช้จ่ายค่า k-eta ค่ะ อันนี้นะคะเราสามารถใช้ของเพื่อนพี่น้องหรือว่าคนอื่นๆได้เพื่อเช็คผลนะคะ หรือว่าเราทำให้พ่อแม่พี่น้องของเราอะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้อีเมลของตัวเราเองได้ แล้วก็ใช้บัตรเครดิตของเราได้เพียงคนเดียวนะคะ อันนี้ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎนะใช้ได้ค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ต้องเน้นย้ำกันก็คือ ข้อมูลที่กรอก k-eta นะคะจำเป็นต้องตรงกับความเป็นจริงนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราปลอมแปลงเอกสาร หรือว่าเรากรอกข้อมูลที่ไม่ตรงกับความจริงเนี่ยตม.เกาหลีมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการเข้าเมืองของเราได้นะคะ ณวันที่เรา landing นะคะ เพราะฉะนั้นกรอกด้วยความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ แล้วก็มีเอกสารยืนยันทุกครั้งในการที่เราจะกรอกลงไปนะคะ เพื่อความบริสุทธิ์ใจนะคะ เวลาที่เราไปถึงเกาหลีแล้วเราจะได้ตอบตม.อย่างมั่นใจค่ะ เพราะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเอกสารจริงแล้วก็ตามนะคะตม.ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อคุณ แล้วก็ส่งคุณกลับได้เหมือนกันนะคะ อันนี้พี่มิชก็ค่อนข้างเห็นใจกับทุกคนนะคะ ที่ประสบภัยนะคะ ในการโดนตม.ส่งกลับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม หรือไม่มีเหตุผลก็ตามนะคะ ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีนักนะคะ แล้วการที่ทำ K-ETA ไม่ผ่านเนี่ย ไม่ว่าจะกี่รอบหรือขอวีซ่าก็ไม่ผ่านเนี่ย ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าประวัติเราไม่ดีไม่ใช่นะคะ บางทีมันมีอื่นๆที่ประชาชนทั่วไปอย่างเราๆอย่างเงี้ย เราไม่รู้เหมือนกันว่าหลักเกณฑ์ที่เขาใช้หรือว่าเครื่องมือที่เขาใช้ในการพิจารณาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่มิชก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อยากให้ไปเที่ยวเกาหลีไปสัมผัส บรรยากาศนะคะ อากาศ อาหารนะคะ บ้านเมืองอะไรเงี้ย ก็เป็นประเทศที่บินไม่นานมาก แล้วก็พี่มิชก็คิดว่าอาหารอร่อยอยู่นะ สำหรับปี 2024 นะคะ ยังไม่มีอัปเดตนะคะ ว่าจะมีการยกเลิกหรือว่ามีข้อกำหนดอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีอัปเดตนะคะ พี่มิชจะรีบมาอัปเดตทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันทางเพจ Facebook นะคะ ซึ่งพี่มิชเนี่ยก็จะมีเทคนิคอื่นๆ แล้วก็มีเรื่องราวอื่นๆ ที่จะรีวิวมากมายนะคะ ทั้งชีวิตในเกาหลี แล้วก็ชีวิตที่ไทยนะคะ รวมทั้ง gadget ต่างๆ ที่พี่มิชมี นะคะ อยากจะปรึกษาด้านไหนนะคะ หรือว่ามาปรับทุกข์ก็ได้นะคะ ในการขอ k-eta หรือการไปเกาหลีก็มาแชทมาคุยกันได้ที่ inbox ของ Facebook นะคะ ก็ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ยกเว้นการทำ k-eta ให้นะคะ พี่มิชไม่สามารถทำให้ได้จริงๆ อยากจะให้ทุกคนทำด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าติดขัดตรงไหนนะคะ inbox มาหาพี่ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ว่างนะคะ พี่จะตอบให้ทุกคนเลยนะคะ และจะพยายามทำให้ทุกคนผ่าน k-eta ให้ได้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ พบกันในคลิปหน้านะคะ พี่มิชจะไปเที่ยวที่ไหนในเกาหลีทำประสบการณ์อะไรเด็ดๆสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าไปเกาหลีแล้วจะไปทำอะไรนะคะ นอกจากกินหมูย่าง ชมวิวนะคะ ดูผู้ชายนั่งแม่น้ำฮันนะคะ แล้วก็นั่งคาเฟ่พี่มิชนะคะ ก็จะมีประสบการณ์อีกหลาย ๆ อย่างที่ได้ไปทดลองทำที่เกาหลีจะทยอยลงนะคะ หวังว่าพี่มิชจะมีเวลาตัดต่อนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ทั้งงานราษฎร์งานหลวงเยอะเต็มไปหมด แต่ว่ายังรับสปอนนะคะ ถ้ามีท่านผู้ใดสนใจจะให้พี่มิช ใช้สินค้าใด ๆ หรือว่าไปเที่ยวเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามช่องทางนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาพูดคุยกันที่เพจได้เลยนะคะ แล้วก็ TikTok ด้วยนะ มี TikTok ด้วย <laughs> อย่าลืมติดตามกันนะคะ เพราะพี่มิชรีวิวค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ มาแบบสั้นๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ